หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำโครงสร้างพื้นกระท่อมน้อยแล้วก็ตั้งเสาไปนะครับแต่รู้สึกว่าเสามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทำจากไม้พะเลทนะครับวันนี้จึงรื้อทำใหม่นะครับใช้เป็นไม้หน้าสามคูณสามเก่านะครับนำมาขัดนะครับผมเดี๋ยวจะมาเจาะร้อยน็อตนะครับโดยผมจะร้อยสองตัวนะครับผมน็อตที่ใช้ก็จะเป็นน็อตสี่นิ้วนะครับเจาะเข้าไปแบบนี้นะครับร้อยเข้าไปต่อให้หัวจมนะครับจากนั้นก็ทำการขันด้วยลูกบล็อกนะครับขันให้แน่นเลยนะครับตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะไปทำต้นต่อไปนะครับมีทั้งหมดสี่ต้นนะครับผมวันนี้ผมก็จะช่วยกันทำสองคนกับแม่บ้านนะครับงานนี้แม่บ้านขอลองทำดูบ้างนะครับผมก็ได้ทำการสอนวิธีการเจาะและก็วิธีการขันน็อตนะครับหลังจากสอนเจาะต้นแรกไปนะครับต้นที่สองแม่บ้านก็เริ่มเจาะคล่องขึ้นแล้วนะครับช่วยกันทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับงานก็จะได้เสร็จไวนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะแบ่งหน้าที่กันนะครับผมก็จะเป็นคนปูพื้นแล้วก็ตีตะปูนะครับให้แม่บ้านเป็นคนขัดปรับผิวไม้ก่อนที่จะนำมาปูนะครับหลังจากที่ผมสอนแม่บ้านใช้เครื่องมือช่างไปวันนี้นะครับผมก็เริ่มเห็นแสงสว่างในการของบซื้อเครื่องมือช่างในครั้งต่อไปแล้วนะครับในขณะที่ผมกับแม่บ้านช่วยกันทำอย่างตั้งใจอยู่นั้นนะครับผู้รับเหมารายใหญ่ก็มาแล้วนะครับนี่มืดมาเชียวเลยนะครับต้องรีบเก็บเครื่องมือก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะเก็บไม่ทันนะครับกะว่าวันนี้นะครับจะปูพื้นให้เสร็จไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับผมในขณะที่เก็บเครื่องมือนะครับก็แอบตัดปลายไม้ไว้ก่อนนะครับเผื่ออย่างน้อยนะครับถ้าฝนตกไม่แรงนะครับผมก็จะมาใช้ค้อนตีตะปูต่อได้อยู่นะครับเดี๋ยวมาติดตามชม อี พี ต่อไปกันนะครับคลิปนี้ได้เท่านี้จริงๆครับกว่าฝนจะหยุดฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับเหลือเก็บเศษอีกไม่กี่แผ่นเอง